เลขโชคชะตานะ ใช้เดือนทางจันทรคตินะเกิดวันอาทิตย์ อันนี้เลขโชคชะตาวันเกิด เกิดเดือนอะไรอ่ะนี่เลขโชคชะตาเกิดปีอะไรเลขโชคชะตา อันนี้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิด ก็เอาพศ ปัจจุบันตั้งลบพศเกิดอันนี้ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ตกช่องไหนช่องนี้นะอัตตะนะ มาดูแผนที่สองเลยตกช่องไหนอ่ะห้าสิบเจ็ด อายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยตกมรณะเลขโชค อัตตะเลขสี่มรณะเลขหนึ่งเลขสี่นี่เกี่ยวข้องกับอะไร อัตตะ ตโน ลาภะฐานสิบแปดปีนี้มีโชคมีลาภนะ อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับอะไรมรณะมรณะเกี่ยวกับอะไรหนึ่ง ปุตตะ บุตรหลานบริวารการเสี่ยงโชค มาตาผู้หญิงสูงอายุจะเกี่ยวข้องกับตนในปีนี้